อันหยังอ่ะ
หอยขม
บ่มันเป็นแบบว่ามันมีอัน
หอยนางรม
เออใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
หอย อย่าไปกินหอยขม <laughs> อย่าไปกินหอยขมในทะเล <laughs> นี่ก็บอกนุ่มหมวดพี่น้องอยากไปกินหอยเพิ่นอยากไปกินหอยนางรมเนาะอยากไปกินหอยสดๆแซ่บ สาม สอง หนึ่ง กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ทางในและก็ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวเป้เชโน
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองไปเบิดสุผู้สุคน ประเทศ
channel พี่น้องเอ้ยและน้องหนึ่งเนาะก็
Channel
คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆ
ก็มีทั้งเรื่องที่มีสาระและบ่มีสาระเนาะมาเว้าโนโฮม่วนมาโอ้มาลมนำพี่นำน้องหลังจากที่เลิกการเลิกงานหรือว่ายามพักยามผ่อนก็ มาเว้าโนโฮม่วนเพื่อสร้างรอยยิ้มให้พ่อแม่พี่น้องเล็กๆน้อยๆเนาะก็ มีเวลาว่างๆก็มาโอ้มาลมนำบ่าวเป้แล้วก็ มาเว้าโนโฮม่วนกับน้องหนึ่งสาวลูกครึ่งไทยลาวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่าวเป้ก็บ่ได้ถามน้องหนึ่งก็ค่อนข้างจะดนเนาะก็บ่มีเวลาออกคลิปนำกันก็ค่อนข้างจะดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีเวลาก็ พาน้องหนึ่งมาโอ้โนโฮม่วนเพื่อสร้างรอยยิ้มให้พี่ให้น้องเนาะก็ มาถามความรู้สึกของน้องหนึ่งว่า เออน้องหนึ่งอยากไปเที่ยวไสมากที่สุดของ
ประเทศไทย
ของประเทศไทยหรือว่าอยากไปเที่ยวในเมืองไทยนี่บ่อนใดเนาะที่น้องหนึ่งอยากไปหรือหรือว่าบ่อนใดที่น้องหนึ่งยังบ่เคยไปเนาะอยากไปญ้อนหยังสาเหตุหยังจึงอยากไปเที่ยวอยากไปนู่นนี่นั่นของน้องหนึ่งนั่นแหละก็มื้อนี้ก็บ่าวเป้ก็สิมาถามเนาะว่าน้องหนึ่งอยากไปญ้อนหยังน้องหนึ่งอยาก ว่าน้องหนึ่งอยากไปเที่ยวหม้องใดที่สุด บอกพี่บอกน้องได้ไหมว่าอยากไปเที่ยวหม้องใด
อืม <laughs> ไปทะเลพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ได้แต่ทะเลแล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศน้องหนึ่งยังบ่เคยไปเลย มีหลายอย่าง
น้องหนึ่งอยากไปเที่ยวทะเล อยากไปเที่ยวทะเลอยากอยากไปเที่ยวทะเลไสของเมืองไทย
อืมไปทะเลหม้องใกล้ๆแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
น้องหนึ่งก็บ่รู้คือกันว่าชื่อมันชื่อว่าอิหยังแหมพ่อแม่พี่น้อง
มันก็อยู่คนละบ่อนนะวะ
โดยมันเขาเขาเว้าว่าขี่ขี่เรือไปแบบตรงนั้นแล้วมันสิมี แม่น้ำทะเลอยู่ตรงนั้น
น้องหนึ่งมั่วอะไร
ครูเพิ่น
ว่าง่ายๆก็คืออยากไปทะเล อยากไปอยากไปเฮ็ดหยังทะเลอยากไปเที่ยวเฮ็ดหยังทะเล
อยากไปว่ายน้ำ
อยากไปว่ายน้ำในทะเล
โดย
อย่างเดียวนะ
อืม
อยากไปหยังอีก
อยากไปถ่าย
เว้าดังๆให้พี่ให้น้องได้ยิน
อยากน้องหนึ่งอยากไปถ่ายรูปมองกลางแสงแดดแล้วก็ไปนอนแสงแดดแล้วก็ได้รับอากาศพร้อม
ว่าง่ายๆคือไปอาบแดดเดี๋ยวไปถ่ายรูปในบ่อนงามๆวิวงามๆเนาะ แค่นี้ อยากไปทะเลนะ
อืม อยากไปหา ไปเล่นดินทรายก่อภูเขาละกัน แล้วก็อยากกินปลาหมึก
อันนี้ก็ให้น้องหนึ่งเล่าก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าอยากไปย้อนหยัง อ๋ออยากไปก่อกองทรายอยากไปเล่นอยากไปกินปลาหมึกอยากไปกินของสดๆจากทะเล
โดย
น้องหนึ่งยังบ่เคยไปแม่นบ่
อืมบ่เคยจ้า
น้ำทะเลมันเค็มได้
เค็มแต่น้องหนึ่งก็บ่ได้กินน้ำทะเลเดะ
ว่าง่ายๆก็คืออยากไปทะเลเนาะอยากไปสัมผัสสิ่งที่แปลกหูแปลกตาหรือว่าอยากไปเห็นอยากไปถ่ายรูปอยากไปนู่นนี่นั่นแล้วไปน้องเนาะก็ว่าง่ายๆก็ความรู้สึกของน้องหนึ่งชาวลูกครึ่งไทยลาวเพิ่นอยากไปเนาะเพิ่นอยากไปเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยากไปกินของสดๆจากทะเล เพราะว่าบ่เป้เคยไปผ่านมาก็รู้สึกว่า งามหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนก็หลายหลายได้ไปทะเล โดยเฉพาะเทศกาลหรือว่าเทศกาลหรือว่านู่นนี่นั่นเนาะก็คนก็จะหลายพี่น้องเอ้ยคนไปเล่นทะเล
โดย น้องหนึ่งอยากไปมากที่สุดก็คือแบบว่า เห็นหมู่นะเขาไปกันบักหลายๆคนแต่ยกเว้นน้องหนึ่งที่บ่เคยไป
ไปถ้าว่ามีโอกาสได้ไปเราก็สิพาน้องหนึ่งไปเนาะถ้าว่ามีโอกาสหรือว่าถ้ามีเวลามีหาจังหวะดีๆ หรือว่าวันหยุดหยุดยาวหรือว่าหยุด ว่าง่ายๆก็คือถ้ามีเวลาก็อาจจะได้พาไปเนาะหรือว่าได้ไปเที่ยวได้พาน้องหนึ่งไปสัมผัสสิ่งที่น้องหนึ่งอยากเห็นอยากไป อยากไปนู่นนี่นั่นนั่นแหละอยากไปกินของสดๆอยากไปกิน กินหยังแหน่
หากิน หอย หอยอันตัวเป็นอิหยังว่าโกโก้นะบ่เป้
หอย
ตัวที่มันเป็นสีสีอันหยังอะ
หอยขม
บ่มันเป็นแบบว่ามันมีอัน
หอยนางรม
เออใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
หอย อย่าไปกินหอยขม <laughs> อย่าไปกินหอยขมในทะเล <laughs> นี่ก็บอกน้องหัวหมวดพี่น้องอยากไปกินหอยเพิ่นอยากไปกินหอยนางรมเนาะอยากไปกินหอยสดๆแซ่บซะบ่
มันก็แซ่บเลยเนาะพอเอาไปไปนึ่งหรือว่าไปต้มหรือเฮ็ดอาหารบ้านเราเนาะพ่อแม่พี่น้องก็แซ่บคือกัน
ว่าง่ายๆก็อยากไปกินของทะเลอยากไปกินหอยอยากไปกินหอยนางรมเนาะอยู่ทะเลแบบว่าอยากเพิ่นอยากไปกินของสดๆแค่นั้นอยากไปอยากอยากไปเฮ็ดหยังอีก
มีหลายๆอย่างที่หนึ่งอยากน้องหนึ่งอยากเล่นแต่มันก็เว้าบ่ถูกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ก็คือหลายๆอย่างแหละอยากไปหลายๆเห็นหลายๆอย่างเนาะ
อยากได้เบิดทุกอย่าง
อยากไป อันหลัง อยากไปที่ไหน
หลังจากปีใหม่
หลังจากปีใหม่ที่ผ่านมานี่ ก็บ่ได้ไปคือเก่าเนาะก็
โดย
บ่ได้หยุดเวียกหยุดงานพี่น้องหยุดก็
โดย
หยุดค่อนข้างจะหยุดน้อยเนาะก็บ่ได้หยุดดนพี่น้องครับ ว่าง่ายๆก็บ่มีโอมีเวลาไปแหละพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาได้ไปเนาะก็บ่ได้พาน้องหนึ่งไปถ้าว่ามีโอกาสหรือว่า มีโอกาสได้ไปก็อาจจะได้พาน้องหนึ่งไปเนาะไปเที่ยวไปเล่นพี่น้องเอ้ย จากประสบการณ์ที่บ่เป้ไปเล่นผ่านมานี่ก็ว่าจากปีก่อนๆเนาะที่บ่เป้ได้พาไปก็รู้สึกว่าสวยงามหลายพี่น้องเอ้ยก็ได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
เห็น
บ่เป้ก็เคยไปนับเทื่อสองเทื่อนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ได้เห็นสิ่งแปลกหูแปลกตาได้ไปสัมผัสสิ่งต่างๆเนาะจากทะเลได้ไปรับลม จากทะเลหรือว่าได้ไปอาบน้ำทะเลก็ได้อาบเนาะได้ไป
แถมอีกอย่างนี้
กิน
ประหยัดค่าไฟพร้อม
ข้าวไผหยัง มันลม
เอาก็ค่าไฟ อาบน้ำเด้ค่าไฟน้ำ
อืมอาบน้ำทะเลมันจะแสบกับมันมันมันกัดเด้ถ้าว่าเราไปอาบน้ำทะเลแล้วเราต้องมาอาบน้ำ
ในเรือนต่อ
อะไร น้ำธรรมดาเราต่อเนาะเพราะว่าน้ำน้ำทะเลมันจะค่อนข้างจะเค็มมันจะกัดเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วทาครีมกันแดดลง
อันนี้ก็ให้น้องหนึ่งเล่าความรู้สึก ของเพิ่นเนาะว่าเพิ่นอยากไปเที่ยวไสมากที่สุดของเมืองไทยก็คือไปทะเลไปเที่ยวทะเลไปเล่นนู่นนี่นั่นอยากไปเห็นนู่นนี่นั่นอยากไปกินของสดๆหรือว่าอยากไปสัมผัสสิ่งต่างๆ
ว่า เห็นแล้วน้องหนึ่งอยากไปแล้วแหม อยากไปมากที่สุด
บ่อยากไปกินกุ้งบ่ กุ้งในทะเลก็แซ่บเลย
แต่กินกุ้งมังกร
กุ้ง กุ้งมังกรแล้วก็กุ้งตัวใหญ่ๆเนาะกุ้งใหญ่ๆจากทะเลกินของสดๆมันถือว่า ว่าง่ายๆก็กินของสดๆนี่ก็ แซ่บพี่น้องเอ้ย ของที่มันสดๆจากทะเลนี่แซ่บหลายเนาะ
กัด เวลาแบบว่า แบบว่าเรากัดปุ๊บแล้วมันละลายไปในปาก น้องอยากน้องหนึ่งอยากกิน ถ้าทุกคนแบบผลักดันให้น้องหนึ่งขึ้นไปกะ ถือว่า เป็นครั้งแรกเลยพ่อแม่พี่น้อง ที่แบบว่า หลายๆคนก็เคยไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องไปทะเล แต่น้องหนึ่งก็ยังบ่เคย
บ่เคยไป
บ่เคยไป เคยไปแต่ โลตัสที่นะบ่เป้พาไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง โลตัสนี่ก็ เปรียบเสมือนแบบว่า ของที่น้องมึงมักแล้ว
แล้วเนาะถ้ามีถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้ามีเวลาไปแล้วจั่งสิได้ไปเที่ยว ไปเที่ยวทะเลเนาะ พาน้องหนึ่งไปเที่ยวทะเลนั่งรถไปยาวๆไปเที่ยวทะเลไปเล่นไปเล่นทะเลยังเกาะลืมนะทะเลบางแสน
ดู
ทะเลยังไงทะเลหัวหิน ทะเลหิน
หัวหิน
ทะเลหิน ทะเลน้ำใส
ทะเลน้ำเค็ม
ทะเล ทะเลน้ำจืดบ่
ทะเลน้ำเค็ม
<laughs>
หลายๆคนอาจสิบ่เข้าใจนะว่าทะเลน้ำเค็มมันแปลว่าแนวใด แต่คนภาษา
ทะเลน้ำเค็มก็เค็มนะ ทะเลน้ำจืดมันก็จืด
บ่เข้าใจจ้ะนะ มันกะทะเลน้ำเค็มนะพ่อแม่พี่น้องเป็นเป็นสื่อตั้งขึ้น จากภาษาอังกฤษทางวิทยาศาสตร์ของภาษาอังกฤษเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาได้ตั้งขึ้น ค่ะแบบว่าแบบว่าเวลาเรานอนเรานอนเรานอนในน้ำ น้ำทะเลเค็มนะแล้วเราสิลอยตัวนั่นเด้แล้วก็อาจอันเนี้ยเวลาการลอยตัวนอนลงนะมันเฮ็ดซึ่งเฮ็ดให้อันตรายแรง แต่น้องหนึ่งก็อยากไปเลย อยากลองเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ มาเว้าโนโฮมอนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยก็มีแต่เรื่องที่มีสาระแต่บ่มีสาระเนาะบางเรื่องก็เว้าถูกแหน่ผิดแหน่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องในถ้าว่าเว้าผิดพลาดหรือว่าเว้าบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะอันนี้ก็เว้าตามความรู้สึกของน้องหนึ่งสาวลูกครึ่งไทยลาวที่อยากไปเนาะเว้าว่า น้องหนึ่งอยากไปญ้อนหยังอยากไปโน่นนี่นั่นเนาะก็ให้น้องหนึ่งเล่าความรู้สึกเพื่อ มาสร้างรอยยิ้มหรือว่า ว่าง่ายก็ให้น้องหนึ่งเล่าความรู้สึกที่อยากไปอะไรพี่น้องเอ้ยก็ มีแต่เรื่องที่มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่เนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่เป้ และน้องหนึ่งสาวลูกครึ่งไทยลาวก็ต้องขอกราบลา
ขอกลับลาพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า
พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนไปเพียงเท่านี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ
กดไลค์กดแชร์กด ตาม กำลังใจให้น้องหนึ่งและบ่เป้เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปอีกต่อไป
สำหรับคลิปนี้เนาะหรือว่า สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามรับชมหรือว่าเข้ามาให้กำลังใจก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่เป้และก็น้องหนึ่งขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ปิดคลิปเดี๋ยวบ่เป้จะปิดเองเดียว
หนึ่ง
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
บ่เป้ปิดเองสามสองหนึ่งแวบชะแวบ